ฉายาขุนขวานลุ่มน้ำชี จอมใจแฟร์เท็กซ์ ฝ่ายน้ำเงินขุนเข่าไร้น้ำใจนักชกจากอโยธยาดาวโรจน์ฟอร์มสด เสือดำศิษย์มเหศวร
ว้าว คนอะไรหน้าเร้าเป้าเริด เสือดำ เสือดำคือรักครั้งแรกของฉัน
ยกที่หนึ่งฝ่ายแดงคือจอมใจแฟร์เท็กซ์น้ำเงินเสือดำศิษย์มเหศวรฝ่ายแดงจอมใจเดินบี้แล้วปล้ำแล้วจะปล้ำอย่างเดียวโอ้ยน้ำเงินรูปร่างรูปตาทำไมไม่ปล้ำขยักขยงเริ่มเกินเสือดำมีฉายาว่าขุนเข่าไร้น้ำใจน้ำเงินฝ่ายแดงขุนศอก12ครั้งสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นเอ้ยทำไมปล้ำไปปล้ำมาทำไมมันไม่ตีศอกเอาน้ำเงินเหนียวเหนียวเหนียวอย่างเดียวเลยเอาไล่อีกแล้วน้ำเงินไปปล้ำด้วยไปปล้ำด้วยหนีเลยมาชกอย่างเอาพี่เลี้ยงไม่เกี่ยวพี่เลี้ยงไม่เกี่ยว
ชกมวยไม่ใช่มาหาผัวให้มึงมาชกมวย
ไป หันแล้วโอ้โหวันนี้จะเป็นลูกชายชกอย่างนี้โอ้โหจบชีวิตของนักมวยฝ่ายแดงจอมใจแฟร์เท็กซ์คนผืนผ้าใบเพียงเท่านี้ลากันแค่นี้สวัสดีครับ